สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าหาเจอได้ยังไงนะครับ คือไม่คิดว่ามันจะมีอยู่เลยนะครับกับรุ่นนี้นะ ตัวนี้จะเป็นในคอลเลกชันของทาง Seiko เนี่ยรุ่นแบบค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวนะครับ จะใช้ชื่อคอลเลกชันว่า Criteria หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Criteria ก็แล้วแต่เราจะเรียกออกเสียง ผมกล้ารับประกันเลยว่าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนาฬิกา Seiko เนี่ยใหม่ๆได้ปี สอง ปี สาม ปีเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับคอลเลกชันนี้แน่นอนนะครับ ในคอลเลกชันเนี่ยผมออกตัวนิดนึงนะคอลเลกชันเนี่ยมีมานานแล้ว แล้วก็รุ่นนี้มีมานานมากแล้วนะครับ ตัวนี้ผมหาเจอในสต็อกที่แบบค่อนข้างที่จะอยู่ในหลืบแบบลึกเลย ไม่ได้เอามาโชว์อะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ก็มีพอสมควรด้วย ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเนี่ยมันเก็บไว้ทำไมหรือว่าทำไมถึงตัดสต็อกออกไปนะครับ แต่ผมเอามาดูทุกอย่างแล้วเนี่ยเอ้ยมันน่าสนใจน่าหยิบให้เพื่อนๆดูมากสำหรับคนที่แบบเฮ้ยสนใจนาฬิการะบบ chronograph แล้วแบบคอลเลกชันเก่าเงี้ย โดยเล่าเล่าคร่าวๆนะครับ เจ้าตัวคอลเลกชัน Criteria หรือว่า Criteria เนี่ยที่เราออกเสียงกันเนี่ยนะอ่ามันเป็นคอลเลกชันหนึ่งในเมื่อก่อนที่ทาง Seiko ทำออกมาแยกที่ทำออกมาแบ่งเป็นนาฬิกาฟังก์ชันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วในคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นพวก chronograph นั่นแหละ หรือว่าตัวหน้าปัดที่มันมีลายเยอะๆ หรือว่าฟังก์ชันเยอะๆนะครับเขาจะมาจัดอยู่ในคอลเลกชันนี้ ซึ่งในคอลเลกชันนี้ในเมื่อก่อนเนี่ยสิบปีก่อนเนี่ยมันถือว่าเป็นนาฬิกาคอลเลกชันอยู่ในระดับบนเลยนะ เป็นนาฬิกาค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดเรามาเทียบในสมัยนี้แล้วเนี่ยการทำ Prospex มาใหม่ หรือว่าทำเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่มันเริ่มเข้ามาใหม่เนี่ยราคาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อหมายถึงว่าเริ่มปรับตามมาตรฐานต่างๆ ตามทุกๆอย่างค่อยๆ ปรับไป เมื่อก่อนเนี่ยใครที่เป็นแฟน Seiko เนี่ยผมบอกเลยว่าจะจำชื่อคอลเลกชันเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบอย่างเยอะจริงๆนะครับเป็นเป็นสิบคอลเลกชันเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเคยเห็นเนาะก็อาจจะเป็นพวก Prospex อ่า Five Sport อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นในคอลเลกชันในคอลเลกชันหนึ่งที่แบบแตกย่อยออกมาของทางแบรนด์ Seiko นะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจ้าตัวคอลเลกชัน Criteria หรือว่า Criteria นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในสเปคตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาไซส์ สี่สิบห้า มิลนะครับ ซึ่งเป็นระบบใช้ถ่าน ตัวนี้จะเดินเครื่องด้วยเครื่อง เจ็ด ที เก้าสอง นะครับ บอกไว้เลยว่าเครื่อง เจ็ด ที เก้าสอง เนี่ยในยุคปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังมีทำออกมาในรุ่นใหม่ๆอยู่นะครับในในในเครื่องรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตัว lug to lug ของเขาจะอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบ มิลนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า ตัวนี้ความหนาของเรือนนี้จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า มิลเท่านั้นเอง แล้วก็หูสายเนี่ยจะใช้เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาดำน้ำหนึ่งร้อยเมตรนะครับ หรือว่ากันน้ำเนี่ยหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ถ้าพูดถึงเป็นนาฬิกาดำน้ำหรือเปล่า เรือนนี้ไม่ใช่เป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ในระดับที่กันน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อรหัสว่า SNDC สองสี่ พี หนึ่ง นะครับ ก็เป็นในคอลเลกชันเก่า และจัดว่าเป็นหนึ่งใน Limited Edition ที่ผลิตมาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เรือนนะครับ คืออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมหาเจอได้ยังไง หรือว่ามันทำไมถึงถูกเก็บอยู่นะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้มีพอสมควรเลย มีหลายเรือนเลยนะครับ มีประมาณ สามสี่ เรือนเลยนะครับ ผมเห็นปุ๊บเนี่ย อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะ ก็อยากหยิบมาให้เพื่อนดูทันทีเลย เพราะว่ารุ่นนี้มันน่าสนใจแล้วก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนแล้วนะครับ ผมรับรองว่าถ้าเกิดใครที่แบบ เจอร้านเก่าๆแบบเกินสิบปีขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าในคอลเลกชันเนี่ยน่าจะพอเห็นหลงเหลืออยู่บ้างแหละนะครับแต่ต้องดูพวกเครื่องดูการ ทำงานของเครื่องด้วยนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยผมเอามา ดูหมดแล้วว่ามันเดินดีปกติหมดแล้วนะครับก็ถือว่าจัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่น่าสนใจของทาง Seiko เลยก็ว่าได้นะครับในรุ่นนี้นะคือว่าง่ายๆคือหาไม่ได้แล้วล่ะนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้นะครับเราไปดูกันหน้าปัดกันก่อนนะครับตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นมาตรวัดความเร็ว tachymeter นะครับจะมาซ่อนอยู่ข้างในถ้าเรามองดูหน้าปัดข้างในลึกๆเนี่ยเราจะเห็นคำว่า tachymeter ซ่อนอยู่ตรงขอบ chapter ring ข้างในนะครับจะมีลักษณะออกดำเงาเลยคล้ายๆเป็น เซรามิกเลยทีเดียวนะครับแต่เป็นน่าจะเป็นไม่ใช่เซรามิกแหละนะครับเป็นอาจจะเป็นขอบเหล็กนะครับสเตนเลสอะไรต่างๆที่ทำสีนะครับก็ค่อนข้างที่จะมองขีดต่างๆหรือว่าตัวเลขในขอบ chapter ring เนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะแต่สิ่งที่มันมองง่ายของเรือนนี้ก็คือในส่วนตำแหน่งของเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวินาทีนะครับ แล้วก็ส่วนเข็มจับเวลาเนี่ยก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับส่วนตำแหน่งชั่วโมงต่างๆเนี่ยก็ชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาไซส์สปอร์ตหรือว่าเป็นนาฬิกาทรงสปอร์ตนะครับจะค่อนข้างมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับในตอนกลางคืนเรือนนี้ก็จัดว่าเป็นหนึ่งเรือนที่ลงมีไบค์ค่อนข้างชัดแล้วก็ค่อนข้างจัดนะครับตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน chronograph มาพร้อมกับวันที่บอกบอกวันที่อย่างเดียวนะครับก็ลักษณะต่างๆเนี่ยตัวขอบ bezel ต่างๆเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนมันเป็นขอบเป็นกรอบไว้เฉยๆเหมือนมันหมุนไม่ได้แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยขอบของ bezel ตัวเนี้ยมันสามารถหมุนได้นะครับแต่ผมลองเล่นดูแล้วนะครับการหมุนขอบเนี่ยมันเหมือนเป็นนาฬิกายุคเก่าอ่ะมันยังเดินเสียงด้วยสปริงแบบชัดๆเลยนะครับเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะเหมือนแบบมันเหมือนแบบเป็นสปริงดังแก๊กดังแก๊กดังแก๊กอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมัน feeling เหมือนเป็นนาฬิกาแบบรุ่นเก่าอะนะครับเอาจริงๆมันคือรุ่นเก่านั่นแหละ บอกเลยว่าเรือนเนี้ยไม่ต่ำกว่าสิบปีได้แล้วนะครับไม่ต่ำกว่าสิบปีได้แล้วแต่เครื่องทุกอย่างของทาง Seiko เนี่ยผมเก็บเองแล้วก็ อยู่ในสภาพสมบูรณ์หมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดข้างในเนี่ยในส่วนของตัว แบรนด์เนี่ยที่คำว่า Seiko เนี่ยก็ด้านล่างผมจะเขียนคำว่า Limited Edition ไว้แล้วก็มีคำว่าหนึ่งร้อยเมตรนะครับตัวนี้ก็ถือว่าทำหน้าปัดออกมาได้ค่อนข้างดูเท่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ขีดต่างๆข้างในเนี่ยถ้าเราซูมใกล้ๆจริงๆเนี่ยเราจะเห็น detail ต่างๆของหน้าปัดเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่นะครับ ในส่วนวงนะครับของ มาตรวัดที่เป็นเสี้ยววินาทีตัวตำแหน่งด้านบน สิบสองนาฬิกาเนี่ย ก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็เล่นแสงนะครับเหมือนกับวงข้างล่างเลยนะครับที่เป็น วงจับจับเวลานะครับส่วนเข็มนาทีของเรือนนี้จะอยู่ในตำแหน่ง เก้านาฬิกาอยู่ฝั่งนี้นะนะครับที่ที่เราเห็นมันเลื่อนอยู่นี่คือเข็มวินาทีของนาฬิกาเรือนนี้นะครับแต่ส่วนตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาหรือเข็มยาวที่มีปลายเป็นเหมือนลูกศรเนี่ยจะเป็นเข็มจับเวลานะครับถ้าเรากดข้างบนหนึ่งครั้งเนี่ยตัวเข็มจับเวลาก็จะวิ่งนะครับถ้าเกิดข้างในเนี่ยวิ่งหนึ่งครั้งนะครับ วิ่งครบหนึ่งรอบตัวเข็มนี้จะขยับไปหนึ่งขีดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเข็มจับเวลาเนี่ยหมุนครบสิบสองเมื่อไหร่เนี่ยไอตัวด้านล่างเนี่ยจะขยับไปหนึ่งตำแหน่งนะครับก็มีทั้งหมดหกสิบขีดก็หกสิบนาทีเลยทีเดียว โดยหลังๆมาเนี่ยถ้าเราดูนาฬิกา chronograph รุ่นใหม่ๆที่ผลิตออกมาเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะในเครื่องที่จะจับเวลาได้หกสิบนาทีแบบนี้นะส่วนใหญ่จะสูงสุดประมาณอยู่ที่สามสิบนาทีรุ่นนี้ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่หาตัวจับยากนะในในช่วงนี้ถ้าเกิดเราจะหาตัวใหม่ๆที่ออกมาเทียบกันตัวนี้นะ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ในระดับ สูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ อ่ะพอเราอยากจะหยุดนะครับเราก็กดปุ่มเดิมหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่มด้านล่างหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะดีดกลับตำแหน่งเดิมโดยการที่มันวิ่งกลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ smooth เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเรือนกันบ้างนะครับตัวเรือนของเรือนนี้นะครับทำออกมาเป็นแบบสามปุ่มนะครับเม็ดตัวการปรับเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างตัวเรือนเนี่ยก็จะเน้นแบบเงาทั้งหมดนะครับปุ่มก็เงาดูด้านข้างตัวเรือนไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนนะครับในส่วนของตัวสายนะครับก็จะออกลักษณะเงาหมดเลยนะครับก็การทำสแตนเลสรมดำมาแบบนี้แล้วทำออกมาตัวเรือนอ่า ออกเงาแบบนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลามันโดนรอยนิ้วมือหรือมันเปื้อนเนี่ยมันจะเห็นค่อนข้างชัด แต่ถ้าเกิดเราเราเช็ดอย่างสวยงามเนี่ยมันก็จะออกเงาแวบอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือข้อเสียของทาง นาฬิกาเรือนรมดำทุกๆแบบทุกๆยี่ห้อเลยนะครับที่มันที่เราต้องแลกมากับความสวยงามนะ มันจะเป็นรอยค่อนข้างจะเห็นชัดนะครับ พอไล่มาในส่วนของตัวสายเนี่ยตัวสายของเขาเนี่ยก็จะเล่นลักษณะออกด้านๆนะครับผสมความเงาในตำแหน่ง กึ่งกลางนะครับ ก็ให้ feeling เหมือนนาฬิกาสายสปอร์ตนะครับก็มีความเล่นแสงเล่นเงาพอสมควรนะครับสายก็จะมีลักษณะเป็น slope บ้างนะครับในบางจังหวะแล้วก็ ก็จะเล่นความเงาความด้านนะครับสายตัวเนี้ยไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะในนาฬิกายุคใหม่ๆที่รุ่นใหม่ๆที่ผลิตออกมาสายแบบนี้นะครับแล้วก็สายแบบสีดำแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูด้านข้างนะครับหรือว่าตัวด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็น ความดำเนี่ย แบ่งอย่างชัดเจนเลยนะครับถ้าเกิดเราดูฝั่งฝั่งด้านนอกเนี่ยความดำจะเข้มกว่าฝั่งข้างในนะครับ ซึ่งก็การทำสีหรือว่าการลงสีเนี่ยก็จะลงไม่เท่ากันนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะการทำสีแบบเนี้ยมันจะไม่ลอกนะครับมันจะค่อยๆจางไปอย่างมากก็ต้องใช้เวลาที่แบบนานพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่พวกนี้มันเคลือบ อะไรมาเรียบร้อยอย่างดีหมดแล้วนะครับมันจะค่อนข้างที่จะจางค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดเราไปตกไปกระแทกเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ติดนิดนึงมันน่าจะทำออกมาเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับส่วนด้านด้านเนี่ยมันก็จะออกแบบตามแบบออกจางๆหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนฝาหลังของเรือนนี้นะครับก็ทำออกมาเป็นรูปแบบฝาเกลียวนะครับแล้วก็จะมี number บอกของเรือนนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เรือนนะครับ ก็จะบอกทุกอย่างนะครับตัวนี้จะเป็นแบบฝาเกลียวนะครับถือว่าน่าสนใจนะเรือนนี้นะใครที่จะเอาไปใส่แบบเล่นๆชิลๆนะเรือนนี้ก็น่าสนใจ บานพับของเขาเนี่ยก็จะเป็นบานพับแบบบีบนะครับก็เป็นบานพับแบบบีบที่เปิดออกได้เลยนะครับตัวบานพับก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะครับไม่ยังเป็นยังไม่เป็นรมดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าราคาของเรือนเนี้ยที่เขาตั้งมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ตัวเนี้ยในคอลเลกชันอ่า Criteria เนี่ยหรือ อ่า Criteria ที่เราเรียกกันเนี่ยนะ ก็ถือว่าตอนนั้นนะ ถือว่าเป็นนาฬิการาคาระดับค่อนข้างสูง แต่พออยู่ในระดับเนี้ยในยุคปัจจุบันเนี้ยผมว่าหมื่นกลางๆเนี่ย แล้วเป็น limited และเรือนรมดำด้วยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะหาตัวจับยากเลยนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ทั้งหมดที่ผมมามารีวิวเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าทุกเรือนเนี่ยจะ ลงใบประกันทุกครั้งนะครับ หมายถึงว่าเวลาเราซื้อเนี่ย ผมก็จะลงใบประกันประกันให้ หนึ่ง ปีหลังจากที่ที่เราจ่ายตังค์หรือวันที่เราซื้อเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถึงนาฬิกาจะเก่าแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็จะลงใบประกันตอนที่เราซื้อนะครับ ไม่ใช่ที่ผลิตตอนที่เราผลิตนะครับ ก็ซื้อไปก็สบายใจได้เลยว่าเออนาฬิกามีประกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ เครื่องสมบูรณ์แน่นอนนะครับ แต่ ออกตัวก่อนนะครับ เรือนนี้นะครับอยู่กับผมมาผมว่าน่าจะประมาณ สิบ ปีละ น่าจะต้องมีอย่างน้อย สิบ ปีแหละ ตัวเนี้ยถึงมันเป็น limited เนี้ย แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีกล่องแล้วนะครับ ผมลองค้นหาดูกล่องของเรือนนี้แล้ว ผมบอกได้เลยว่าหาไม่ได้เลย แล้วก็กล่องเนี่ยผมหาเจอแบบกล่องสองกล่องแบบค่อนข้างที่จะมีอายุการใช้งาน และค่อนข้างที่จะย่อยสลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าไม่อยากให้เก็บนะครับ อยากให้เอามาใส่ ใครที่มีสไตล์การแต่งตัวที่ชอบนาฬิกาสีดำออกทองๆแบบเนี้ย ผมว่าเรือนนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ผมไม่เล่าต้นคลิป ผมเล่าตอนนี้เลย ถ้าใครดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้แล้วก็สนใจนาฬิกาเรือนนี้นะ ผมคิดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของราคาป้ายนะครับ ก็อย่างตัวนี้ก็คือ หนึ่งสี่สามห้าศูนย์ ก็หารสองได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นของใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน แล้วก็ เวลาเพื่อนๆซื้อก็จะได้คู่มือกับใบรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ก็คือได้ของใหม่แน่นอน แล้วก็ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นของมือสองหรือว่าของอะไรนะครับ ก็บอกได้เลยว่าคือจัดโปรโมชั่นเอาใจเลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่ดูคลิปตอนนี้ก็อยากให้รีบทักมาถ้าสนใจนะ ผมบอกเลยว่าเรือนเนี้ยมีแค่ สองสาม เดือนเท่านั้นเองนะครับ ที่ผมหาเจอนะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ มีเท่านี้เลยจริงๆนะครับ ยังไงก็สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือของเรือนนี้ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการ นาฬิกาไซส์ สี่สิบห้า ออกสปอร์ตรมดำมีมีลายสีทองนิดหน่อยเนี่ย ผมว่าเรือนนี้ใส่แล้วค่อนข้างที่จะดูเท่แล้วก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเรือนนี้นะครับ SNDC24P1 นะครับ อยู่ใน Collection Limited Edition ของ Criteria นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม วันนี้ผมบอสจาก Channel วิมลท่าแพก็สวัสดีครับ